สวัสดีครับ ชิ้นชวนกินครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานชั้นจีห้างซีคอนบางแคครับ วันนี้มีงานวันเด็ก นะครับ มีการจัดซุ้มต่างๆ ขายอาหารแล้วก็จัดกิจกรรมวันเด็กนะครับ พอดีเดินมาเจอซุ้มนี้เป็นชื่อซุ้ม เขาขายอะไรอะ ฟองดูอินดี้ครับ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นพวกเยลลี่หรืออะไรเนี่ย จุ่มกับพวกช็อกโกแลตแล้วก็ อะไรที่เป็นนะครับที่เขาจุ่มอยู่นะครับ ชิ้นละอะไร15 บาท ก็มี25 บาทก็มี4 ชิ้นฟรี1 ชิ้น นะครับเขาจุ่ม อันนี้เหมือนมันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นชาเขียวหรือไงเนี่ยครับ ก็ต้องเลือก พวกนี้ครับเลือกขนม แล้วก็ไป ชุบกับอะไรฟองดูหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ มันมีอยู่4 รสมีสตรอเบอรี่มีชาเขียว ช็อกโกแลตแล้วก็ไอ้สีม่วงนี่อะไรไม่รู้อ๋อบลูเบอร์รี่ครับสีม่วง
4 แถม 1นะคะเอา3ไม้หรอ
เขาบอกเอาสี่แถมหนึ่งอ่ะ เขาบอกเอาจะได้สี่แถมหนึ่ง
4ไม้แถม1ไม้โนลูก
เอาด้วยเอาด้วย
หนูได้ซื้ออีกไม้หนึ่งหนูก็ได้แถมอีกไม้หนึ่งเลยนะจะเอาแค่3ไม้เหรอคะ
ไปไปไปเอา
เลือกเลย เดี๋ยว
เด็กๆเยอะ
ได้ฟรีอีกไม้หนึ่งอะหยิบไปเลย เท่าไหร่ครับ ครับ ชุบอะไรชุบอะไร ชุบอะไร
เด็กๆเลือกกันเยอะเลยครับ
อ่านี่ไง เท่าไหร่ครับ ก็มีใครได้อยู่แล้วเนี่ยมีใครใจร้อน
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะลองชิมสักไม้หนึ่ง
ก็สี่ไม้โตอย่างหมดไป95เงินแม่เองหมดแล้วนะที่เหลือเงินเฮียนะ
ครับได้มาแล้วเดี๋ยวจะลองให้เขาชุบ ดูชุบช็อกโกแลตดูว่า รสชาติเป็นยังไง ครับชุบช็อกโกแลตให้หน่อยครับลองชิมหน่อย
ที่เลยนะคะซีคอนบางแคนะคะและที่สำคัญเลยนำไปแลกของรางวัลได้ จุดแลกของรางวัลนะคะอยู่บริเวณ ด้านซ้ายมือของเวทีด้านนี้เลยนะคะก็จะมีให้น้องๆได้ของรางวัลนะคะลุ้นรับของรางวัลนะคะซึ่ง
อ๋อเขาต้องจุ่มน้ำเย็นเดี๋ยวเอาตังค์ให้ครับ
ได้ครับผม
นะครับ
น้องๆด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลย
เป็นช็อกโกแลตนะครับ
รางวัลใหญ่นะคะเราจะแจกเป็น Samsung Galaxy Tab A นะคะหนึ่งเครื่องเลยสำหรับต่อวันนะคะวันนี้หนึ่งเครื่องวันพรุ่งนี้แจกอีกหนึ่งเครื่องใครอยากได้บ้างขอดูมือหน่อย
ดูเด็กๆเยอะเลย อร่อยครับ
นะคะตอนนี้ยังไม่มีผู้โชคดีแล้วก็รางวัลอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจักรยานนะคะกระเป๋ามอล่าของเล่นต่างๆนะคะแจกอย่างแน่นอนใครก็ใครมีของรางวัลนะคะแต่ขอ
อร่อยครับผมชอบไปกินช็อกโกแลตครับ
อนุญาตนิดนึงนะสงวนสิทธิ์นะเราจะมีทั้งหมดเนี่ยสำหรับไปพาสปอร์ตต่อวันนะเพียงแค่
เด็กๆน่าจะชอบนะโอเคครับ เดี๋ยวดูเด็กๆซื้อกันต่อ
750 ใบเท่านั้นนะคะใครไม่ได้วันนี้วันพรุ่งนี้เตรียมตัวมาได้เลยนะคะห้างของเรานะคะเปิดตั้งแต่
สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เก็บกินครับ
10 โมงมีใครมาก่อน 10 โมงบ้าง มีใครมาก่อน 10 โมงบ้าง ขอดูมือหน่อยโอ้หลายท่านนะเห็นมาก่อนเลยนะคะอยากจะมาร่วมกิจกรรมของเรานะคะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะภายในงานของเรานะก็จะมีการแสดงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนอสุนทรอะคาเดมี่นะคะหรือว่าจะเป็นสถาบันดนตรีนะคะจากยามาฮ่าและก็ KTM
เขามีราดเป็น อะไรอะ ช็อกโกแลตสายรุ้งหรืออะไรนะเรนโบว์ครับ
รวมไปถึงนะคะพี่ลิงน้อยจากโยโย่แลนด์นั่นเองใครอยากเจอพี่ลิงน้อยบ้าง และของเพื่อนนะคะเดี๋ยวจะมาแจกของรางวัลอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บ
คือพอ เขาชุบไอ้ฟองดูที่มัน ไหลๆลงมาแล้วครับเขาก็ต้องมาชุบน้ำเย็นก่อนเพื่อไม่ให้ครีมมัน
เก็บของรางวัล เราแจกแบบนี้นะคะ2คน
ให้ ไอ้ครีมมันเซ็ตตัวครับไม่ยืดไม่ไหล
นะคะ Samsung Galaxy Tab ใคร เป็นเจ้าของไปนะคะสำหรับงานในวันนี้เรามาภายใต้ธีมนะคะที่มีชื่อว่า Fairy Land นั่นเองเนี่ยก็จะเป็นดินแดนเทพนิยายใครทราบบ้างวันนี้มีจากเทพนิยายเรื่องอะไรบ้าง ไปร่วมกิจกรรมมาแล้วทราบไหมเอ่ยมีจากเรื่องอะไรบ้างยังไม่บอกเดี๋ยวรอติดตามค่ะแล้วก็จะมาแจกของนะคะเพราะของรางวัลในงานนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆแจกไม่ถูกเลยเพราะว่าชิ้นใหญ่มากๆนะคะในแต่ละรางวัลแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีร้านค้าต่างๆนะคะที่วันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันด้วย
แล้วเด็กๆก็จะชอบนะครับ โอเคครับ
ซีคอนบางแคนั่นเอง
คงแค่นี้ครับยังไงฝาก
เรามีโชว์อีกหนึ่งโชว์
กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ช่องชิ้นชวนกินด้วยนะครับสวัสดีครับ